สวัสดีครับ มื้อนี้กับช่องโดนน้อยลูกอีสานครับ บั้งไฟท่อนิ้วครับนี่ อัดไข่ขึ้นเลยครับ ขึ้นแน่นอนครับ 200% มา <laughs> 200% ครับ <laughs> เนี่ยครับ บั้งเท่าไหร่วะ ประมาณ 25 เซนนะครับ กะถ่าเบิ่งเลยครับ เป็นจั่งใด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสินับให้ นั่งในป่าหญ้าครับ เอาเลย สาม สอง หนึ่ง ไปครับ สิไปหรือบ่ไป มืออยู่ข้างในอยู่นะครับ ถ่าเบิ่งครับ ควันอยู่ครับ กำลังเข้าครับ นี่กะมาจูดยามมื้อแลงครับ กำลังสิค่ำลง ว่าสิเฮ็ดบั้งไฟโบกมาจูดนำครับ มันสิค่ำก่อน ย้านบ่ได้ถ่าย เข้าแล้วครับ กำลังควันเข้าแล้ว บั้งไฟลีลาครับ ควันกำลังเข้าครับเนี่ย ควันแล้วครับ โอ้ บ่เกี่ยว ลงแล้วครับ โอ้ แกงมา เปิดหัวห้องจะต่ำๆ เลยครับ แกงลงนะครับ ตาม โอ้ กลางน้ำเลยครับ จะกี่เราเห็นบ่ สิกะเอาแบบว่าให้มันตกแต่น้ำนี่ก็บ่ได้ครับ เฮ็ดเล็งไปทางนั้นมันก็โค้งกลับมาในบ้านคือเก่าครับ อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงครับนี่ ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้วครับ นี่ครับผู้ชมทางบ้านมานำกัน
ขึ้นงามขึ้นงามเหมือนกัน ปาน ฝีมือ
เดี๋ยวผู้ปิดคลิป
ตั้งใจค่ะ
สิคลิปอ่ะ โอ้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อสำหรับบั้งไฟบังบางหันกันโอ้ฝีมือครับ ขึ้นงาม สุดยอด สร้างดน เยี่ยม